อืม ถ้าเปลี่ยนตัวนี้มาไว้ตรงนี้อุ๊ โหยพูดยังไม่ได้ขาดคำ bet หนึ่งร้อยบาท กดครั้งเดียวเข้า free spin เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนี้เลยนะครับเส้นทางมาจองเวย์สองนะครับผมมามาเล่นเกมนี้กันต่อเลยนะครับผมเนื่องจากที่แบบว่าหัวเสียจากเกมตลาดน้ำมาแล้วนะครับผมมาจัดเกมนี้ต่อแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้นะครับผมจะเกลือหรือเปล่านะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะครับเกมมาจองเวย์นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับนะผมเป็นเอ่อ ผมมันมีเลือดนักสู้นะฮะนะครับผมต้องสู้ต่อไปนะครับเพื่อน นะซึ่งวันนี้นะครับมีทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้ไปที่ bet หนึ่งร้อยบาทเอ้ย bet ห้าสิบบาทก่อนแล้วกันนะครับ auto อีกสัก สามสิบรอบ auto สักสามสิบรอบแล้วกันเนาะไป ไม่ต้องเปิดเทอร์โบครับค่อยๆไปก่อนนะครับตอนนี้ ทุน ห้าพัน นะครับเพื่อนๆ ไปครับ เออมา วาย สอง scatter หนึ่งเออสวย เต็มเปล่า เอ้ยมีลุ้นเปล่ามีลุ้นเปล่า อือหือไม่มีลุ้นครับ อยากปั่นรอบเดียวเข้า free spin อะไรเงี้ยอืม เฮ้ย scatter เห็นสองตัว เห็นสองตัวครับเห็นสองตัว มีลงเปล่าไม่ลงนะฮะ scatter นะฮะ ลงยากนะ โอเค มาไหลต่อแน่นอนครับดูแล้วโอเคสวย ไหลไหมไหลไหมไม่ไหลครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับกดไปต่อครับ นั่นแหละเก้าสิบบาทไป คือบอกครับเยอะเลยว่าเป็นเกมที่ ถ้าแตกนะครับคือเป็นเกมที่แตกสุดจริงๆนะเกมมาจองเวย์อะนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเลยก็คือแบบเป็นเกมที่แบบเกลือสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเกมเนี้ย นะคือแบบเกลือสุดๆอ่ะนะครับเคยแบบเข้า free spin bet ละร้อยอะไรเงี้ยนะครับได้มาศูนย์บาทก็มีนะ นะครับเพราะว่าเกมนี้มันซื้อ free spin ไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้ามันเข้า bet ละร้อยแล้วมันได้ศูนย์บาทนี่อะไรเป็นเป็นอะไรที่แบบโอ้โห นะเบิร์ดคัมสิเวลนะครับเพื่อนๆ ไปครับ ไปครับเหลืออีกหกรอบที่ผมตั้งไว้ครับ auto นะฮะ bet ห้าสิบไปก่อนนะครับตอนนี้ ไม่มีเอ้ยไม่มีวี่แวว scatter เลยอ่ะเพื่อนๆมาแค่ตัวเดียวนะ ไม่เห็นแบบลงสองเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับอาจจะแบบว่ามาแบบ bet ต่ำไปอะไรอย่างงี้นะครับเขาไม่อยากบาอะไรเงี้ยเออ นะครับอยากให้แบบได้ bet สูงกว่านี้อะไรงี้ก็ได้เนาะ อืม ถ้าเปลี่ยนตัวนี้มาไว้ตรงนี้อุ๊ โหยพูดยังไม่ได้ขาดคำ bet หนึ่งร้อยบาท กดครั้งเดียวเข้า free spin เลยครับเพื่อนๆเฮ้ยอย่านะมึงนะครับ bet หนึ่งร้อยเข้า free spin ให้บาทอ่าศูนย์บาทเนี่ยไม่เอานะ โอ้โหมาหกสิบบาทครับเปิดหัวมา เปิดหัวมาหกสิบ เอาเริ่มไหลหนีเฉย เอาเริ่มโอ้ได้อยู่ นั่นแหละครับสี่ร้อยแปดสิบไม้ มาอีกครับผมอือหือ scatter สองตัวด้วยนะ ไปครับเหลือห้ารอบครับเพื่อนๆ เออได้อยู่มาไหลต่อแน่นอนโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มาอีกครับแน่นอนนะครับไหลมาอีกโอ้โหสี่พันแปดร้อยนะฮะ สวยจัดสวยจัดนี่ครับรอบนี้ เอาเรื่องแล้วทุกคน ดูดิดูดิดูดินะฮะเหลือห้า free spin ครับเพื่อนๆ ไปไหลไปไหลไปนะครับ รางวัล mega mega นะฮะ ไหลมาอีกไหลมาอีกนะครับไหลขึ้นมาอีกนะครับ super mega และตอนนี้นะฮะ ไหลไปไหลไป นะครับซึ่งผมรู้นะว่าได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็อยากให้เกมมันไหลไปนะครับเผื่อแบบว่าเหลือห้ารอบสุดท้ายที่เหลือเนี่ย มันจะไหลให้ผมเออมาครับไหลแน่นอนครับจังหวะนี้ สวยเอ้ยสองร้อยสี่สิบ โอ้โหนะครับด้วยจะได้เยอะ ไปครับไม่เป็นไร เออมา มีตัวเชื่อมไหมไม่มีด้วยนะฮะโคตรเสียดาย โคตรเสียดายครับเหลือสองรอบครับเพื่อนๆมาอีกรอบสุดท้ายแล้ว เออสุดท้ายท้ายสวย อ่ะสวยครับสี่ร้อยแปดสิบ อืมจบแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็จบกันไปนะครับผมที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะฮะโอเคนะครับตอนนี้นะครับทุนเอ่อ ห้าพัน บาทนะครับก็ได้กำไรมา เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆหากใครที่อยากเล่นนะครับก็อย่าลืมเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.